เนี่ยก็ต้มด้วยฟืนค่ะพี่น้อง สูตรหน่อไม้ต้ม เฮ็ดจั่งใดให้หวานกรอบนิ่มนุ่มค่ะพี่น้อง หน่อไม้สิบ่แข็ง เฮาก็ใส่เกลือตามที่หน่อไม้หลาย เฮาก็ใส่ 1 ช้อน ก็เบิ่งว่ามันสิเค็มบ่เค็ม ก็ใส่น้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะ ถ้าหน่อไม้เยอะเราก็เพิ่มขึ้นมาอีกครึ่งช้อนโต๊ะ จั่งซั้นค่ะพี่น้อง บ่มีสูตรตายโตค่ะ ในการต้มหน่อไม้ เวลาเพิ่นอัดหน่อไม้ปิ๊บ เพิ่นเอาใส่ถุง สูตรของเพิ่นก็สิใส่น้ำตาลทรายแดงลงไปนำค่ะพี่น้อง อันนี้น้ำตาลทรายแดงบ่มีก็เลยเอาน้ำตาลทรายขาวก็ได้ค่ะพี่น้อง สูตรต้มหน่อไม้ให้นิ่ม กรอบไม่แข็ง มีความหวานกรอบอร่อย ใส่เกลือ ใส่น้ำตาลค่ะ ซิกเนเจอร์ของการต้มหน่อไม้ก็คือใส่น้ำตาลค่ะพี่น้อง ที่เพิ่นอัดหน่อไม้ปิ๊บ เพิ่นก็สิใส่น้ำตาล เป็นเคล็ดลับ สูตรเคล็ดลับของเพิ่น ก็สิใส่มาตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วล่ะค่ะพี่น้อง ในการต้มหน่อไม้เนาะ ใส่น้ำตาลเพื่อเพิ่มรสชาติให้หวาน หน่อไม้นี่มันเป็นประเภทเผ็ดร้อนค่ะพี่น้อง ก็เอาน้ำตาลตัดไป มันก็จะทำให้รสชาติหน่อไม้ลดความเผ็ดลงได้บ้างค่ะ ก็จะมีความหวาน เวลารับประทานไปแล้วก็จะอร่อยค่ะทุกคน สูตรหน่อไม้ต้ม ก็คือเพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ ก็จะทำให้หน่อไม้ของเรามีรสชาติอร่อยยิ่งขึ้นค่ะทุกคน